ไปดูหัวข้อเรื่องของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยออกข้อสอบครูผู้ช่วยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยอยู่ในภาคกของ วิชาลักษณะความรู้และก็การเป็นข้าราชการที่ดีนะครับ ในหัวข้อนี้ออกข้อสอบค่อนข้างที่จะบ่อย เพราะว่า ส่วนนี้เนี่ยมีอยู่ เก้า ข้อ โดยปกติแล้วเนี่ยในกฎหมายตัวเต็มมันก็จะเรียงเรียงกันอยู่นะครับ ผมขอแบ่งเป็น เก้า ข้อเพื่อที่จะง่ายต่อการนำไปใช้สอบนะ ในหัวข้อตรงนี้เนี่ยข้อใดเป็นหลักการบริหารราชการตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน นี่คือลักษณะข้อสอบของสพท การบริหารราชการตามพระราชบัญญัตินี้เนี่ยต้องเป็นไปเพื่อหลักการนะดังต่อไปนี้โดยมีผู้รับผิดชอบต่อผลของงาน หนึ่ง ประโยชน์สุขของประชาชน วงกลมคำว่าสุขไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้เป็นคีย์ในการจำ สอง เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจภาครัฐ สาม ความมีประสิทธิภาพ สี่ ความคุ้มค่าในเชิงภารกิจแห่งรัฐ ห้า การลดขั้นตอน การปฏิบัติงาน หก การลดภารกิจและยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็น เจ็ด การกระจายภารกิจและทรัพยากรให้แก่ท้องถิ่น แปด การกระจายอำนาจการตัดสินใจ เก้า การอำนวยความสะดวกและการตอบสนองความต้องการของประชาชน ในเทคนิคการจำเรื่องของส่วนของหลักการบริหารราชการก็คือสุขสำสิทธิ์ ค่าตอนยุบถิ่นตัดสนอง สุขคืออะไร สุขก็คือประโยชน์สุขของประชาชน สามก็คือ เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ในส่วนในกรอบนี้เนี่ยก็เอาไว้ใช้ในการท่องจำถ้าเกิดว่าลืม เก้า ข้อนี้นะครับ ให้ท่องให้จำตรงนี้อย่างสุขนี่ก็ให้นึกถึงกลับไปให้ได้ว่าแต่ละอันเนี่ยคืออะไร สำคืออะไรนะครับ สิทธิ์คืออะไร แบบนี้นะครับ เนี่ยต่อมาการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการ จะต้องใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะพูดต่อในอีกกฎหมายตัวหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้คำนึงถึงสิ่งดังต่อไปนี้ตามความเหมาะสมของแต่ละภารกิจ หนึ่ง ความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงาน สอง การมีส่วนร่วมของประชาชน สาม การเปิดเผยข้อมูล สี่ การติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงาน เทคนิคการจำรับร่วมเปิดติด การปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการให้คำนึงถึงสิ่งใดนะก้อนนี้ก็เป็นช้อยนะครับ การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมีอยู่สามส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ ระเบียบบริหารราชการส่วนกลางนะครับจัดส่วนกลาง ส่วนที่สองคือส่วนภูมิภาค ส่วนที่สามคือส่วนท้องถิ่นนะครับ สามส่วนนี้เนี่ยออกข้อสอบบ่อยไหมออกข้อสอบบ่อย ออกสอบบ่อยดอกจันไว้นะครับวิธีการจำก็กลางภาคถิ่น ในส่วน กลางเนี่ยเขาจะใช้วิธีการ บริหารแบบรวมอำนาจ ส่วนภูมิภาคเนี่ยก็คือเป็นการบริหารแบบแบ่งอำนาจ และส่วนท้องถิ่นก็จะเป็นการบริหารแบบกระจายอำนาจในด้านบนมาตราสี่เนี่ยมีโอกาสออกข้อสอบสูงนะครับออกข้อสอบบ่อยมากๆการแบ่งส่วนราชการออกเป็นส่วนต่างๆตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยให้กำหนด ตำแหน่งและอัตราเงินเดือนนะครับโดยคำนึงถึง คุณภาพ และปริมาณของงานในส่วนราชการนั้นไว้ด้วย ตัวนี้เป็นภาพรวมของโครงสร้าง เฉพาะ ของกฎหมายตัวนี้นะครับ การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย มีอยู่สามส่วนที่เราว่าไปเมื่อกี้คือส่วนกลาง ส่วนกลางมี ตัวย่อยอะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะไปดูในแต่ละหมวดต่อไปก็คือส่วนกลางเนี่ยอันที่หนึ่งคือสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงและก็กรม นะครับปัจจุบันนี้ทบวงเราก็ ไม่มีทบวงในประเทศไทยแต่ว่าในตัวกฎหมายนี้ก็ยังมีมีให้ให้มีได้อยู่นะครับ ส่วนภูมิภาคนะครับส่วนภูมิภาคก็คือส่วน จังหวัดนะครับจังหวัดและก็ส่วนที่เป็นอำเภอ ต่อมาเป็นส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับอบจเทศบาลสุขาภิบาลราชการส่วนท้องถิ่นอื่นตามที่กฎหมายกำหนดพวกเมืองพัทยาพวกอะไรเนี่ย ไปดูตัวอย่างข้อสอบที่ เกี่ยวกับพรบนี้ ข้อใดไม่ใช่นะครับให้วงกลมความไม่ใช่ไปก่อนเวลาทำข้อสอบข้อใดมิใช่รูปแบบการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของประเทศไทย นะครับเมื่อกี้เราดูแล้วมันจะมีส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคใช่ไหม มีส่วนภูมิภาค แล้วก็ส่วนท้องถิ่น ซึ่งเราเจอสองอันส่วนท้องถิ่น คราวนี้เนี่ย เวลาเราไปเจอข้อสอบแบบนี้บางคนไม่เคยดูรายละเอียดด้านในในในตารางตรงนี้นะครับในตารางตรงนี้ ก็จะทำให้ ตอบไม่ได้เพราะว่าไปจำแค่ส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นส่วนที่อยู่ในส่วน ภูมิภาคประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับก็คือจังหวัด อีกส่วนหนึ่งก็คือ อำเภอ นะเพราะฉะนั้นส่วนภูมิภาคเนี่ยมีอยู่สองส่วนซึ่งก็ถือว่าอำเภอก็เป็นนะครับส่วนคำตอบที่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือ ตำบล นะครับส่วนตำบลนั่นเอง เป็นคำตอบ